ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RPG Mobile Club by Tw นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาไปดูนักเตะตัวทองนะครับ ที่เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่ากิจกรรมยังไม่เข้านะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดู stat คร่าวๆนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากพี่ๆน้องๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมก็ไปที่โปรแกรมนะครับ อันนี้จะเป็น โปรแกรมทั้งหมดนะครับ เราก็เลื่อนไปหา TOTS นะครับนี่ TOTS ถ่ายทอดสดนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคก็มาแล้วนะครับก็จะมีโอซิเมน ฮาแลนด์ เดอะบอย เมสซี่ เอ็มบัปเป้ แล้วก็เลวานนะครับแล้วก็ เบลลิงแฮมนะ เนี่ยครับ แต่มันจะมีลักษณะมันจะมี2เวอร์ชันนะ คือจริงๆแล้วมันทำมาลักษณะนี้มันเหมือนแบบว่ามันจะมีตัวขายได้กับขายไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูโอซิมเฮนก่อนนะครับผม โอซิมเฮน การเร่งความเร็วนะครับ144แล้วก็ความเร็วในการวิ่ง143นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นการยิงนะ ก็การวางตำแหน่ง158ครับจบสกอร์ก็158พลังการยิง160ยิง ลูกไก่นะครับ134ลูกวอลเล่ก็143ยิงลูกโทษก็110นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก stat คร่าวๆนะครับผม โอซิมเฮนนะครับก็ใครถามหา4ดาวนะครับตอนนี้มา4ดาวแล้วนะครับผม ก็จะเป็น ซ้าย5ขวา4เหรอ น่าจะใช่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโอซิมเฮน ก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ นี่ ความเร็วโอ้โหเร็วมากเลยครับ149การความเร็วในการวิ่งก็149นะครับ การวางตำแหน่งก็157จบสกอร์159นะครับพลังการยิง160กันเลยทีเดียวนะครับ ยิงยาว ยิงไกลนะ146ลูกวอลเล่149นะยิงลูกโทษ108นะครับผม ก็ stat อันนี้จะเป็นพวกความคล่องตัวอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ให้พี่ๆน้องๆดูเอานะครับ ก็ถ้าใคร รอก็ สามารถแลกได้นะแต่ไม่แน่ใจคือจริงๆถ้ามันขายได้อะมันก็จะขึ้น รีราคาหรือว่าขึ้นเป็นราคาให้นะครับแต่ว่า ตัวนี้น่าจะขายไม่ได้นะครับถ้าแลกมาขายไม่ได้แน่นอนครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮาแลนด์ ต่อไปครับ The Boy นะครับ The Boy ความเร็วก็ถือว่าโอเคนะก็ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับผม สำหรับ The Boy นะผมว่าโอเคมากนะเรื่องการจ่ายบอลอะไรเงี้ย คือ ขนาดตัว OVR 112 ก็เก่งแล้วนะ OVR 115 ก็ต้องเก่งแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น stat คร่าวๆนะครับให้พี่ๆน้องๆดูเอานะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากดูเองก็สามารถดูได้นะเนี่ย มุมด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นชื่อของแอปนะครับในการดู stat นักฟุตบอลนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับ The Boy นะครับ The Boy ต่อไปนะจะเป็นเมสซี่นะครับ เมสซี่ เมสซี่นี่คือยังไงก็เก่งอยู่แล้วนะครับผมความเร็วในการวิ่งก็147นะ การเร่งความเร็วอะไรเงี้ยก็134นะครับการ วางตำแหน่งการจบสกอร์โอเคหมดนะครับทุกอย่างโอ้โห คือสุดยอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ เมสซี่ของเรานะ ต่อไปเอ็มบัปเป้นะครับ เอ็มบัปเป้ โอ้โหเร็วมากเลยครับเอ็มบัปเป้152เลยนะการเร่งความเร็วครับ152ความเร็วในการวิ่ง150นะ โอ้โหเร็วมากๆเลยอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเอ็มบัปเป้นะ ต่อไปก็จะเป็นเลวานนะครับเลวาน เลวานก็ความเร็วก็อยู่ระดับปานกลางนะครับไม่เร็วมากนะแต่ดูแล้วก็ผมว่าโอเคนะครับน่าเล่นน่าใช้มากๆเลยนะครับผม น่าเล่นน่าใช้มากๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเลวาน ก็ถ้าใครอยากดูเองก็นี่นะครับมุม ซ้ายด้านบนนะครับเป็นชื่อของแอปนะครับเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปนะครับผม ต่อไปนะครับ เบลลิงแฮมนะ เก่งอ่ะผมว่าเบลลิงแฮมเก่งทุกร่างนะครับการเร่งความเร็วนะครับ136นะความเร็วในการวิ่ง119นะครับ พวกการจ่ายบอลอะไรเงี้ยโอเคหมดนะครับโอ้โห เก่งมากเลยผมว่าน่าเล่นน่าใช้มากๆน่าแลกนะเบลลิงแฮมนะ แต่สำหรับตัวอะไรนะก็ EA ยังไม่ปล่อยออกมานะครับ EA ยังไม่ปล่อยออกมา ก็ สายลงทุนก็ ถือว่ายัง พากันเดามั่วไปนะครับ ถามว่าผมจะแลกไหมผม ไม่รู้นะไม่รู้จะแลกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ลงทุนไป เงิน M ใน ID หลักเนี่ยคือจากประมาณ 600M นะตอนนี้เหลือประมาณสัก 70 กว่า M นะประมาณนี้นะ ต่อไป ตัวที่จะพาไปดู ตัวไหนดี ซาร่าก็แล้วกันนะครับโมซาร่า การเล่นความเร็ว148นะครับความเร็วในการวิ่ง148นะ โอ้โห เร็วมาก แล้วก็น่าใช้เหมือนกันนะครับผม ซ้าย5ขวา5นะ5ดาว ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับโมซาร่านะ ต่อไปเป็นแรดฟอร์ดนะแรดฟอร์ดตำแหน่ง LW หรือเปล่า เพราะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะไม่รู้ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรน่าจะ LW แรดฟอร์ดก็เร็วเลยนะครับการเร่งความเร็ว150นะ ความเร็วในการวิ่ง155นะครับผมโอ้โหน่าใช้เหมือนกันนะแรดฟอร์ด พวก การคล่องตัวอะไรการควบคุมบอลโอ้โห150โอเคมากนะครับความคล่องตัว152นะครับ น่าใช้เหมือนกันนะครับผม โฟฟาน่านะ ต่อไปเป็นโฟฟาน่า โฟฟาน่าก็โอเคนะครับ ความเร็วก็อยู่ระดับปานกลางนะ ก็จริงๆตัว110มันก็เก่งอยู่แล้ว ตัว112ก็เก่งอยู่แล้วนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับโฟฟาน่านะ ก็ถ้าใครที่เข้ามาชม EP นี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ต่อไปเป็นวินีนะครับ วินิซิอุสจูเนียร์นะครับผม ความเร็ว 152 นะครับ ความเร็วในการวิ่ง 152 เหมือนกันนะครับ โอ้โห เร็ว เร็วแบบ สูสีกับเอ็มบัปเป้เลยนะครับ คือฮาแลนด์ยังเร็วไม่เท่านะครับ วินี่ โอ้โห เร็วมากเลยอ่ะ โอ้โห น่าใช้มากๆเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวินิซิอุสจูเนียร์ ตัวไหนอีก เอาเบนเซม่าก็แล้วกันครับ เบนเซม่า เบนเซม่าก็โอ้โห ความเร็วก็ สูสีกับ เรวานนะครับ ถือว่าโอเคอยู่น่าใช้อยู่นะ น่าจะมา ใน part นะครับ ใน part ตัว112เขาก็เก่งอยู่แล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ คาริมเบนเซม่านะครับผม โอเคครับ ที่จะมาแนะนำก็จะประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครอยาก เข้าไปดูก็ นี่นะครับ มุม ซ้ายด้านบนนะครับ เป็นชื่อของแอปพลิเคชันนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ ก็เข้าไปดู stat คร่าวๆเลยครับ ของนักเตะก่อนที่จะเข้าครับ น่าจะเข้าคืนนี้หรือเปล่า น่าจะเข้าคืนนี้นะเพราะว่านักเตะเข้ามาแล้วนะครับผม ก็ถ้าใครชอบตัวไหนก็เล็งๆไว้ก็ เก็บตัวอะไรไว้นะครับผม อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมมันทำมาเป็นสองการ์ดนะครับ ไม่รู้ตัวนี้ขายได้หรือเปล่านะ เดี๋ยว ดู มันก็ไม่บอกนะครับว่าขายได้หรือเปล่า เพราะว่ามันทำ อาจจะมีตัวขายได้กับตัวขายไม่ได้นะ ผมว่า เป็นไปได้มากเลยนะครับ ตัวขายได้กับตัวขายไม่ได้ เพราะว่าถ้ามันเป็นตัวขายไม่ได้ มันจะไม่ทำเป็น2การ์ด2อย่างนะครับผม เนี่ยบางการ์ดเนี่ยอย่างเรดฟอร์ดการ์ดเนี่ยมันมีตัว กากบาทเหมือนคล้ายๆเหมือนแบบว่าห้ามขายนะ แต่ว่าการ์ดบางการ์ดเดี๋ยว อีกการ์ดหนึ่งมีหรือเปล่าเนี่ยอย่าง การ์ดเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นราคานะครับ ราคา ผมว่าน่าจะใช่แหละ ก็น่าจะ อาจจะทำเป็นแพ็คเปิดในร้านค้านะ ผมว่าน่าจะใช่นะครับ แพ็คเปิดในร้านค้านะ แต่ถ้าแลกเปลี่ยนอาจจะขายไม่ได้นะครับผม แลกเปลี่ยนอาจจะขายไม่ได้ แต่ถ้าเปิดแพ็คได้ในร้านค้า ผมว่าขายได้แน่นอนนะ
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go
โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็จะประมาณนี้ก็ถ้าพี่ๆน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปก็ วันนี้ก็พามารับชมนักเตะกันนะครับ คร่าวๆกันนะครับผมก่อนที่ กิจกรรมมันจะเข้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็นี่นะครับมุมซ้ายบนนะครับ ถ้าใคร อยากกดเข้าไปดูตัวนักเตะก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปใน Google ได้กันได้เลยนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะสำหรับ EP นี้ขอบคุณครับ